สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้รับชมนะคะ ทั้งทางช่อง Facebook และทางช่อง YouTube ทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาในเวลาเหมือนเดิมนะคะแปดโมงถึงแปดโมงครึ่งนะคะ ไม่เกินนี้ แล้วก็มาให้ข้อมูลความรู้ดีๆเกี่ยวกับประกันภัยรถยนต์อีกเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้มาด้วยเรื่องของประวัติดีนั่นเองอ่ะนะคะ ใครเคยสงสัยไหมว่าคำว่าประวัติดีมาจากไหนอ่าถ้าใครซื้อชั้นหนึ่งเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าประวัติดีคืออะไร แต่มันมีเคสสงสัยมาว่าสองบวกสามบวกหรือชั้นอื่นอ่ะมันมีประวัติดีด้วยหรือเปล่า ค่ะ มันมีคำถามมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝนก็ ไปหาข้อมูลมาให้เนาะซึ่งเป็นข้อมูลที่สอบถามกับเจ้าที่สินไหมโดยตรง แล้วก็ไปหาค้นในข้อมูลความรู้มาให้ด้วยนะคะ ก็เอามาแบ่งปันทุกคนในวันนี้ละกันนะคะ สิ่งที่ให้ไปนะหากอะไรที่มันมีการผิดพลาดฝนต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ เพราะฝนไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะคะ ฝนออกตัวก่อนว่าฝนไม่ได้เก่งทุกเรื่อง แต่ฝนเป็นคนที่อยู่ในวงการประกันภัยรถยนต์และชื่นชอบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ต้องการที่จะรู้หลาย ๆ เรื่องหรือรู้ให้ครอบคลุมเกี่ยวกับประกันภัยรถยนต์ ก็เลยเอาตัวเองไปคลุกอยู่กับความรู้เกี่ยวกับประกันภัยรถยนต์นะคะ รวมถึงบางเคสก็ที่เอามาแบ่งปันบางเคสก็เป็นเคสตรงจากลูกค้า เคสตรงจากที่เราประสบ เอง เคสตรงจากความรู้ต่างๆที่เราได้สั่งสมมานั่นเองนะคะ ก็เอามาแบ่งปันทุกคนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเคสเนี้ยคือคำว่าประวัติดีอะค่ะนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะมีมากับชั้นหนึ่งเนาะ อันนี้ถ้าใครที่ซื้อชั้นหนึ่งจะรู้อยู่แล้วนะคะ ก็จะมีการใช้รถที่เขาเรียกว่าไม่มีการเคลมมาตลอดต่อเนื่องนะคะ ถ้าเป็นชั้นหนึ่งก็เขาเรียกว่าจะได้ส่วนลดนะคะเรียกว่าประวัติดีนั่นเองนะคะ ใครที่ซื้อชั้นหนึ่งก็จะรู้กันอยู่แล้วนะคะ ส่วนถ้าเป็นชั้นสองบวกสามบวกอ่ะอันนี้เป็นคำถามมานั่นเองนะคะ ฝนก็เลยไปหาค้นข้อมูลมาให้นะคะ ถ้าเป็นสองบวกสามบวกล่ะ มันมีประวัติดีติดมาด้วยไหมนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าประวัติดีเนี่ย ถ้าเป็นชั้นหนึ่งเนี่ยจะมีมาให้นะคะ แต่ไม่ได้ทั้งหมดทุกแคมเปญหรือทุกบริษัทนะคะ คือคำว่าบริษัทเนี่ย ทุกคนทุกคนต้องคิดภาพให้ออกก่อนว่าบริษัทประกันมันมีเยอะเนาะหลายบริษัทมากอย่างส่วนตัวของฝนเนี่ยก็คือขายในส่วนของศรีกรุงโบรกเกอร์มีทั้งหมด สามสิบห้า สามสิบหก บริษัท แต่ละบริษัทจะออกแคมเปญมาค่ะ แต่ละแคมเปญมาเพื่อแข่งขันในในตลาดนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้เลือกซื้อนะคะ สิ่งที่ตรงใจลูกค้าลูกค้าก็ซื้อ อย่างสมมติบริษัทกผลิตแคมเปญมาสักสิบแคมเปญนะคะอาแคมเปญรถบ้านแคมเปญรถกระบะเอาใจรถ Fortuner อะไรแบบนี้นึกออกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทกอาจจะผลิตมาสักสิบแคมเปญในรอบปีนี้ แล้วในสิบแคมเปญนั้นนะคะ จะเป็นเบี้ยที่มีประวัติดี บางแคมเปญจะเป็นเบี้ยแบบซิงเกิลคือ คือ single rate คือเบี้ยที่แบบว่าเขาล็อกมา อ่าปีที่หนึ่งถึงห้าเบี้ยนี้เลย ถึงแม้คุณมีประวัติดี คุณขับรถดีก็ไม่มีส่วนลดแล้ว ก็คือเบี้ยนี้เลยนะคะ คือเบี้ยที่เป็นเบี้ยเหมาอะค่ะ ที่ที่เป็นแบบ คือเป็นแบบนี้เลยเบี้ยตามนี้เลยประมาณปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้าเบี้ยเหมาเขาเรียกเบี้ยเหมาเนาะเบี้ยแบบเนี้ยมันจะดีสำหรับคนที่ซื้อรถใหม่นึกออกไหมซื้อรถใหม่แล้วทุนสูงสูงปกติถ้าทุนสูงสมมุตินะ สมมติถ้าทุนสูงอย่าง Fortuner ทุนเก้า เก้าแสนทุนล้านกว่า ทุนอะไรอย่างเงี้ยทุนสูงสูงเนี่ยปกติประกันชั้นหนึ่งมันก็จะอยู่ที่สองหมื่น up อ่าแต่พอเขามาซื้อในแคมเปญเบี้ยเหมาอะค่ะเบี้ยที่เป็นเบี้ยคงที่ตลอดตั้งแต่ปีที่หนึ่งปีที่ห้าสมมุตินะคะอ่าเขาก็จะได้ซื้อในราคาที่มันถูก คือสมมติเบี้ยเหมาเขาทำแพ็กเกจมาหมื่นเก้าอย่างเงี้ย หมื่นเก้าทุนเท่าไหร่ก็ตามทุนตั้งแต่อ่าล้านห้าจนถึงอ่าอ่าทุนตั้งแต่แปดแสนจนถึงล้านห้าอย่างเงี้ยอ่ะและเป็นเบี้ยเหมาหมื่นเก้า อ่ะแบบเนี้ยคนรถกลุ่มเนี้ยเขาจะเลือกซื้อแบบนี้เพราะมันคุ้มมันถูกกว่าการที่จะไปใช้เบี้ยปกตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะซื้อเบี้ยแบบเนี้ยแต่เขาจะจ่ายหมื่นเก้าหมื่นเก้าแบบเนี้ยทุกปีจนถึงปีที่ห้าสมมติว่าเขาทำแคมเปญมาปีที่หนึ่งถึงห้ามันก็จะเป็นหนึ่งถึงห้าเขาจะจ่ายหมื่นเก้าคงที่คงที่ทุกปีค่ะนะคะอันนี้คือมันเป็นแคมเปญที่เอาทำมาเอาใจสำหรับรถใหม่แล้วก็ไม่อยากจ่ายเบี้ยสูงๆนะคะอ่านะแต่มันจะมีบางแคมเปญที่ทำมาเป็นเบี้ยปกตินะคะก็อย่างสมมติว่าทุนล้านห้าก็จริงนะคะแล้วก็ทำประกันไปปีแรกเบี้ยประกันคุณอาจจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน อ่านะคะและเป็นเบี้ยปกติไม่ใช่เบี้ยเหมาเพราะฉะนั้นปีที่สองคุณขับรถดีมีประวัติดีมาคุณก็จะมีส่วนลดลงมาอีกจาก สองหมื่นห้าพัน ปีที่สองคุณอาจจะจ่าย สองหมื่นสามพัน อ่า คุณก็จะจ่ายสัก สองหมื่นหนึ่งพัน อะไรแบบนี้มันก็จะลดลงมาเรื่อยๆอันเนี้ยเขาเรียกว่าเบี้ยประวัติดีนะคะซึ่งมันจะเป็นบางแพ็กเกจบางแคมเปญที่จะมีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราซื้อประกันเราต้องดูว่า เราซื้อเป็นแพ็กเกจอะไรเป็นเบี้ยเหมาไหมหรือเบี้ยปกติอ่าถ้าเบี้ยปกติมันจะมีประวัติดีนะคะอันนี้คือชั้นหนึ่งเนาะไม่ไม่ส่วนใหญ่คือไม่มีปัญหาอะไรแต่คำถามที่ที่ถามมาก็คือเป็นคำถามที่ติดใจใครหลายคนก็คือว่าถ้าสองบวกสามบวกอ่ะมันมีบ้างไหมที่แบบเป็นประวัติดีนะคะต้องบอกก่อนว่ามันก็เป็นบางแพ็กเกจบางแคมเปญเหมือนกันเหมือนกับชั้นหนึ่งนี่แหละคือมีบางแคมเปญบางแพ็กเกจที่จะมีเบี้ยประวัติดีนะคะอย่างสองบวกนะคะอ่าอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย แปดพันเก้าร้อย อ่ะนะคะทุนอยู่ที่ สามแสน อ่ะถ้าบางแคมเปญที่คุณซื้อมันเป็นแคมเปญที่มีประวัติดีคุณก็จะได้ส่วนลดประวัติดีนั่นเองนะคะแต่ถ้าคุณซื้อบางแคมเปญที่มันไม่ได้มีประวัติดี ต้องจ่ายอ่า เจ็ดพันเก้าร้อย แปดพันเก้าร้อย เหมือนปี นั่นเองนะคะ อันเนี้ยสองบวกสามบวกอ่ะมันดีตรงที่ว่าสมมุติว่า อ่าอันนี้พูดถึงประวัติดีนะ แต่มันก็จะมีฝั่งตรงข้ามก็คือประวัติไม่ดีนั่นเอง ก็คือแบบว่ามีการชนกันชนอยู่บ่อยครั้งอะไรแบบเนี้ยคือการเคลมแต่ละรอบคือหลักหมื่นอัพหลักใกล้แสนอะไรแบบเนี้ยนะคะ คือถ้าเป็นชั้นหนึ่งเนี่ย เคสที่ชนบ่อย เคสที่มีประวัติในการเคลมบ่อย เคสเหล่านี้มันชั้นหนึ่งจะถูกปรับเบี้ยขึ้นทันทีในปีต่อนึกออกมาพอปีต่ออายุเขาจะเพิ่มเบี้ยคุณนะคะ แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นสองบวกสามบวกเนี่ยมันจะดีหน่อยว่าถ้าชนไม่หนักจริงๆเขาไม่เพิ่มเบี้ยนะคะเขาไม่เพิ่มเบี้ย เราก็จะจ่ายอยู่เบี้ยนั้นแหละนะคะในปีต่อนั่นเองนะคะอันนี้ดีหน่อยนะคะแต่มันก็มีวิธีในการซื้อเนาะถ้าสมมุติว่าอ่ะเขาปรับเพิ่มเบี้ยเราขึ้นมา เราก็เปลี่ยนบริษัทประกันเป็นบริษัทอื่นไปเลยนะคะเท่ากับว่าเราก็ไปเริ่มเบี้ยเบี้ยเดิมที่เราเคยซื้อสมมติเราซื้ออ่าสองบวกเจ็ดพันเก้า พอพอปีนี้เราชนไปเยอะมากนะคะเขาปรับมาเป็นเป็น อ่าแปดพันเก้าหรือว่าเป็นหมื่นนิดๆเราก็ เปลี่ยนบริษัทใหม่ไปเลย แบบนี้นะคะก็คือไปเลือกซื้อบริษัทอื่น มันก็จะมาเริ่มต้นซื้อเบี้ยใหม่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย เหมือนเดิม แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้คือวิธีเลี่ยงนะคะ ชั้นหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ ชั้นหนึ่งที่แบบชนนะคะ ปกติชั้นหนึ่งชนนิดชนหน่อยเนี่ยเบี้ยปรับอยู่แล้วนะคะ ถ้าชนนิดชนหน่อยก็ปรับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณใช้ชั้นหนึ่งแล้วมีการปรับเบี้ยรู้แล้วว่าตัวเองเคลมนะปีในรอบปีนี้นะคะ ให้คุณไปเช็คเบี้ยบริษัทอื่นมาเปรียบเทียบเลยนะคะ มันมันจะเป็นตัวช่วยให้เราได้ save เงินในปีต่อไปนะคะ บางคนยึดติดเนาะยึดติดว่าโอ๊ยไปซื้อรถมาจากโชว์รูมอ่านะคะ แล้วก็อ่าประกันแถมมาตั้งแต่ซื้อรถเลยนะคะ ปีต่อไปก็ก็มีการต่อกับที่นั่นตลอดนะ คือแบบบางคนยึดติดนะคะ ปีนี้ชนมามีเคลมมานะคะ แล้วก็มีปรับเบี้ยขึ้นด้วย แต่ก็ยังแบบ ยังยึดติดอะยังซื้อที่เดิมนะคะ คือฝนนะอยากจะชี้ให้คุณเห็นว่าบริษัทประกันเนี่ยมันมีอยู่เยอะมากในประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก่อนที่คุณจะซื้อในแต่ละรอบปีอะค่ะ คุณสามารถเปรียบเทียบได้ก่อนนะคะคำว่าเปรียบเทียบไม่ได้หมายความว่าบังคับคุณซื้อนะ เปรียบเทียบคือคุณอะไปดูก่อนว่าบริษัทกบริษัทขบริษัทคอเนี่ยเบี้ยประกันเท่าไหร่ ทุนรถมันเท่ากันไหมอ่าความคุ้มครองมันเป็นยังไง คือเราดูก่อนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณได้ดูได้เปรียบเทียบอ่ะคุณเองอะแหละที่ได้สิทธิ์ได้เขาเรียกว่าได้ประโยชน์ได้ผลประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันดีกว่าดีกว่าที่คุณจะยึดติดกับแค่บริษัทใดบริษัทหนึ่งนะคะ อันนี้คือฝนมาแนะนำชี้ช่องให้นะคะ เพราะว่า ส่วนตัวของฝนเนี่ยอยู่กับศรีกรุงโบรกเกอร์ มีบริษัทให้ฝนดูได้ตลอดเลยเนี่ยสามสิบห้า สามสิบหกบริษัท เวลาฝนซื้อประกันรถตัวเองฝนจะเปรียบเทียบ เปรียบเทียบหลายๆบริษัทเลย แล้วก็ดูทั้งเบี้ยทั้งความคุ้มครองในช่องความคุ้มครองต่างๆนะคะ ให้มันครอบคลุมที่สุดแล้วฝนค่อยซื้อนะคะ ฝนก็เลยอยากให้ทุกคนเป็นแบบนี้ในการที่จะตัดสินใจซื้อประกันนะคะ มันดีกว่ามันดีกว่าแน่นอนนะคะ กับกับการที่เราแบบไปยึดติดกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งเนาะอ่านะคะ ใครรับชมฝนอยู่คอมเมนต์ทักทายพูดคุยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้กันด้วยนะคะ แชร์ได้แชร์นะคะ เพราะว่ามันเป็นคลิปความรู้เนาะคลิปคลิปความรู้ที่เป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่เข้ามาดู เพราะว่าทุกคนเนี่ยอยู่หลังพวงมาลัยอยู่แล้ว ทุกคนใช้รถทุกวันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นและทุกคนก็ซื้อประกันรถทุกปีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ การที่คุณได้ติดตามความรู้ที่เกี่ยวกับประกันรถที่คุณซื้อไว้อยู่แล้วนะคะ มันคือการได้สงวนสิทธิ์ของคุณเองนะคะ เพราะว่าบางความรู้เนี่ยมันทำให้เราได้รักษาสิทธิ์ของเราเนกออกไหมอย่างสิทธิ์การเคลม อย่างสิทธิ์การเรียกร้องค่าสินไหมอ่านะคะ บางคนไม่รู้ชนก็ชนไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรเพิ่มได้อีกแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในการที่คุณติดตามข้อมูลความรู้ดีๆแบบนี้ คุณก็เหมือนสงวนสิทธิ์ตัวเองนะคะ ความรู้มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ บนโลกออนไลน์ คุณจะเอาตัวเองไปเสพมันไหม เอาตัวเองไปซึมซับมันมาไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝนเป็นคนหนึ่งที่ออกมาทำเป็นคลิปความรู้แล้วก็ไลฟ์สดความรู้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาลงในช่อง YouTube นะคะ เพราะฉะนั้นฝากติดตามช่อง YouTube ฝนด้วยแล้วกันนะคะ ก็เป็นคลิปความรู้แล้วก็ไลฟ์สดแบบนี้นะคะ ไปชมย้อนหลังกันได้เลยนะคะ คุณก็จะได้ความรู้แบบแน่นๆนะคะ อัดๆอยู่เป็นประจำทุกวันนะ ฝนมาอัดคุณแบบนี้ทุกวันเลยนะ ช่วงเช้า แปดโมง แปดโมงครึ่งก่อนเข้างานนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้มาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับ ประวัติดีนะคะ เพื่อให้ทุกคนทำความเข้าใจคำว่าประวัติดีนะคะ ประวัติดีมีนะคะ มีทุกทุกประเภทนะ ชั้นหนึ่ง สองบวก สามบวก ชั้นอะไรก็มีนะคะ เพียงแต่ว่ามันเป็นบางแคมเปญที่มีนะคะ ไม่ได้มีทุกแคมเปญนะคะ บางคนอย่างที่ฝนบอกว่าซื้อชั้นหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าตัวเองซื้อเบี้ยเหมานะคะ ซื้อชั้นหนึ่งปีแรกซื้อไป หมื่นแปดพัน อ่ะนะคะ พอปีที่สองอ่าตัวแทนแจ้งเบี้ยไปว่าเบี้ยปีต่อ หมื่นแปดพัน อ่ะ เริ่มงงละ เริ่มสงสัยละ มันไม่มีส่วนลดเหรอน้อง อะไรแบบนี้นะคะ พอปีที่สาม หมื่นแปดพัน อ่ะ หมื่นแปดพัน อีกละ อ่ะ ก็เริ่มงงนะคะ ตัวแทนบางท่านอธิบายได้ถูก ตัวแทนบางท่านอาจจะไม่ได้อธิบายคุณนะคะ ใครมาชมไลฟ์นี้นะคะ ก็อยากให้คุณได้รับรู้ไว้เนาะว่าแพ็กเกจของบริษัทประกันนะคะ มันเยอะมากนะคะ การที่คุณซื้อเบี้ยประกันแคมเปญไหนไว้ คุณก็จะจ่ายเงินตามแคมเปญนั้นนั่นเองนะคะ บางแคมเปญไม่ได้เป็นเบี้ยเหมานะคะ เป็นเบี้ยที่เป็นปกติก็จะมีส่วนลดของคุณมาเรื่อยๆ ถ้าคุณไม่มีเคลมเขาเรียกว่าประวัติดีนะคะ แต่ถ้าคุณซื้อเบี้ยเหมา คุณก็จะจ่ายอยู่แบบนั้นนะคะ ตามแคมเปญเขานะคะ อย่างที่บอกว่า หมื่นแปดพัน ปีที่สองก็ หมื่นแปดพัน ที่สาม หมื่นแปดพัน นั่นคือเบี้ยเหมานั่นเอง ทุนลดคุณจะอยู่ที่สูงๆ แต่คุณจะซื้อประกันได้ในราคาเหมาเหมาอ่า มันก็จะดีกับคนกลุ่มนี้นั่นเองนะคะ เพราะถ้าว่าคุณ คุณดูแล้วว่าเออทุนลดประมาณนี้คุณไปเปรียบเทียบราคาอื่นมาปีที่สี่ที่ห้าแล้วคุณไม่อยากซื้อเบี้ยเหมาคุณก็เปลี่ยนได้นะคะเปลี่ยนได้โดยที่ดูทุนด้วยนะถ้าทุนลดอยู่ประมาณนี้อ่าทุนลดลงมาเหลือประมาณอ่าหกถึงเจ็ดแสนแล้วนะคะคุณไม่อยากซื้อเบี้ยเหมาคุณก็เปลี่ยนนะคะเบี้ยคุณอาจจะลดลงเหลือ หมื่นห้าหมื่นหก แต่เป็นแคมเปญอื่นแล้วนะอ่านะคะก็ได้นะคะทุกอย่างอยู่ที่อ่าผู้ คือเรานะคือผู้บริโภคเนาะเราคือผู้บริโภคทุกอย่างที่ผู้บริโภคพึงพอใจนะคะการซื้อประกันภัยชั้นหนึ่ง สองชั้นสอง สองบวกสามบวก ประกันประกันภัยกลุ่มนี้เรียกว่าประกันภัยภาคสมัครใจอยู่ที่ความสมัครใจเจ้าของรถเลยว่าคุณจะเลือกซื้อแบบไหนให้รถคุณนะคะเพราะฉะนั้นไม่ได้บังคับเนาะอยู่ที่เราพึงพอใจนั่นเองนะคะโอเคนะคะวันนี้มาให้ข้อมูล ดีๆเหมือนเช่นเคยนะคะ ก็พอเหมาะกับเวลาแล้วนะคะก็ใกล้จะแปดครึ่งแล้วนะคะก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามชมไลฟ์สดนะคะและขอบคุณคนที่ชมย้อนหลังทุกคนด้วยคอมเมนต์ได้เช่นเคยนะคะฝนตามตามตอบตามอ่านในทุกคอมเมนต์นะคะรวมถึงช่อง YouTube ด้วยนะคะฝนตามตอบให้ทั้งหมดนะคะ เหมือนทุกๆไลฟ์เลยก็คือใครที่อยากซื้อประกันในราคาต้นทุนราคาประหยัดฝนมีช่องทางชี้ช่องให้คุณเข้าไปซื้อได้เข้าไปเลือกไปเปรียบเทียบไปดูราคากันก่อนก่อนที่ตัดสินใจซื้อนั่นเองนะคะแล้วก็ใครที่สนใจที่จะสร้างรายได้กับธุรกิจประกันภัยรถยนต์นะคะฝนยินดีสอนงานสอนคุณทุก step จนกว่าคุณจะจับเงินจากรถที่อยู่รอบตัวคุณได้นะคะวันนี้ถ้าคุณมองรถที่อยู่รอบตัวคุณเป็นโอกาสในการสร้างรายได้คุณมีโอกาสมีรายได้กับรถค่ะนะคะแต่ถ้าวันนี้มองรถเป็นอากาศเป็นสุญญากาศเป็นรถเป็นอะไรที่ไม่ใช่เงินไม่ใช่ช่องทางรายได้ของคุณนะคะอันนี้คุณหยุดก่อนอย่าเพิ่งทักมาเนาะ <laughs> นะคะฝนอยากที่จะสอนงานคนที่เห็นโอกาสจริงๆนะคะมันเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าทำมากและเป็นอาชีพที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะคุณซื้อมาขายไปแล้วเก็บกำไรไว้กับตัวคุณนะคะมันดีมากๆจริงๆนะคะใครสนใจทักกันหลังไมค์ได้เลยเดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้โพสต์ให้นะคะขอบคุณทุกคนที่มาติดตามชมนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ในความรู้ดีๆเกี่ยวกับประกันภัยรถยนต์กันค่ะใน หน้าค่ะวันนี้ไปทำงานให้มีความสุขนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ